ผมมาเรียนที่นี่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เพื่อนพามากินร้านนี้ทีเดียวติดใจเลย
หน้าไม่แก่เลยนะ
นะฮะ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
WHOZAAB แซบในรู
WHOZAAB แซบในรูวันนี้เราอยู่กันที่ร้านชัยเชิญชิมบะหมี่เกี๊ยวหยก ไม่รู้จักกันสิแค่บอกว่าบะหมี่เกี๊ยวหยกจัมโบ้พวกคุณรู้จักแน่นอนบะหมี่เกี๊ยวหยกจัมโบ้ซอยร่วมจิต บอกเลยว่าส่วนตัวผมเป็นลูกค้าร้านนี้มา 20 ปีนะมาตรฐานไม่เคยตกดูขนาดเกี๊ยวซะก่อน
ก็ยังคงใหญ่เหมือนเดิม
เกือบกำปั้นอ่ะ บอกเลยว่าใหญ่จริงๆถ้ากินเข้าไปหมดเนี่ยไม่ได้นะฮะ และที่สำคัญร้านนี้ที่เด็ดอยู่ที่เส้นและน้ำซุป ปรุงแค่พริก
เราใส่เยอะด้วย
แล้วเลย นะครับพอใส่พริกเข้าไปโคเลโคเลลองชิมดู แซ่บเลยและเดี๋ยวให้ดูข้างในเกี๊ยวนะฮะ นี่ แป้งบางมาก หมูเน้นๆโอ้โห ขายมา50 ปี มาตรฐานยังคงเดิม นะฮะเดี๋ยวลองชิมกันดู โคตรแซ่บ แป้งนุ่ม ไส้นุ่มอร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะฮะสวัสดีครับพี่ลี่ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อันนี้เป็นรุ่นถัดมาแล้วเนาะนะครับสำหรับ
ใช่
ชัยเชิญชิมบะหมี่เกี๊ยวหยก
ใช่ครับผม
นะครับอยู่ที่นี่ที่เดิมมา 50 ปี
อยู่ที่เดิมมา50 ปี
ใช่ไหมครับพี่
ใช่แต่ช่วงแรกๆจะขายอยู่ปากซอยก่อน
อ๋อครับผม
ใช่แล้วก็ย้ายเข้ามาที่นี่
แล้วก็ย้ายเข้ามาที่นี่ลูกค้าตามมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
ผมมาเรียนที่นี่เมื่อ 20 ปีที่แล้วเพื่อนพามากินร้านนี้ทีเดียวติดใจเลย
หน้าไม่แก่เลยนะ
นะฮะ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ ที่ขายมาเนี่ยลูกค้ามีตลอดเนี่ยที่เด็ดพี่อยู่ตรงไหนครับพี่พี่คิดว่า
เราคิดว่าเอกลักษณ์
เอกลักษณ์ใช่ไหมครับ
ความดั้งเดิม
อืมครับ
รสเขาเรียกว่าคงความเป็น ยูนิค
ยูนิคใช่
เอกลักษณ์ ความเป็นการรสชาติดั้งเดิมที่เราเคยกินในวัยเด็กอ่ะ
อืมครับผม
เหมือนกับว่าเรากลับมาแล้วเราได้รสชาติเดิมๆ
ใช่พี่ผมลองวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยอร่อยเหมือนเดิมจริงๆ
เหมือนพ่อเคยพามายังไงโตขึ้นมาเรียนหนังสือก็กลับมารสชาติเดิมๆใช
ใช่รุ่นลูกก็ได้กินรสชาติเดิมแล้วเกี๊ยวเนี่ยทำไมถึงต้องก้อนใหญ่ขนาดนั้นนะพี่
่ ทำไมต้องทำก้อนเล็กล่ะ
<laughs> ไม่ทำไมที่มีแต่ก้อนแบบ
ใช่ไหม
เล็กๆจิ๋วๆ
เราก็คิดว่า เราทำก้อนใหญ่ๆไปเลย
อ๋อครับ
ให้มันเป็นเอกลักษณ์ให้มันเป็น ลูกค้ากัดเข้าไปก็แบบ เฮ้ยมันเป็นหมูอ่ะมันไม่ใช่แป้ง
เออมันเต็มปากเต็มคำเนาะ
ใช่
เออจริงๆจริงๆพี่ผมแล้วเกี๊ยวยักษ์ของพี่เนี่ยมันเอกลักษณ์จริงๆ ถ้าอยากกินเกี๊ยวใหญ่ขนาดเนี้ยผมว่าที่เนี่ยที่สุดละ
ไม่มี ไม่มีละใน KhonKaen
ไม่มีละ ใน KhonKaen ไม่มีแล้วจริงๆนะฮะแล้วเส้นอะไรเงี้ยทำเองด้วยไหมฮะ
เรามีโรงงานทำให้เราแต่ว่าเป็นสูตรของเราที่มีการ ทำสัญญา นะว่าห้ามขายให้ที่อื่น
อ๋อ อ๋อจะเป็นเส้นเฉพาะร้านเรา
ใช่เพราะว่าเราทำไม่ไหวหรอกวันหนึ่งก็20กว่ากิโล30กิโลมันทำไม่ไหวต้องให้โรงงานทำให้
ครับ ก็เป็นเกี๊ยวร้านเราเส้นร้านเรา
ใช่ครับ
น้ำซุปสูตรของเราเองอีก
ใช่แล้วครับ
โอ้โหอย่างเงี้ยไม่เด็ดได้ยังไงเนาะนอกจากนี้ยังมีเมนู ลูกชิ้นลวกอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
เอาลูกชิ้นกุ้งก่อนถ้างั้น
นี่ค่ะ
ลูกชิ้นจุ้งนะฮะ ลองชิมมาดูฮะ เอาแป้งมาไว้ตรงไหน ทำไมมีแต่กลิ่นเนื้อกุ้งนะฮะ กินกับผักเคียงนะครับบอกเลยว่าโคตรเด็ด ไม่ขมเลยนะฮะ ลูกชิ้นปลานะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะกล้วยกล้วย
อะไรนะอะไรนะ
แม่ไม่
แฮกขึ้น เรียกว่าอะไรนะครับพี่
อืม
เธอกล้วยนะครับนะครับ อันนี้ของทอด
แบบว่าอร่อยจนไปไม่ถูกเลยเรียกชื่อไม่ถูกเลยจริง
และนอกจาก เกี๊ยวน้ำยังมีเกี๊ยวทอดนะฮะ
นี่ใหญ่เท่าหน้าเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรามาชิมกันดู ดูไส้ฮะดูไส้ ไส้ขนาดนี้ผีปอบชอบนะครับไส้เยอะขนาดนี้ครับต้องวิ่งลงโอ่งเลยทีเดียวนะฮะ
เสียงกรอบมาก
แล้วคราวนี้ในอนาคตต่อไปการปรับตัวนี่ต้องมีการปรับตัวอะไรครับอย่างเช่นเข้าแอปพลิเคชัน Delivery ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เรามาเข้าช่วงที่สถานการณ์โควิดในช่วง 2-3 ปีที่แล้ว
อ๋อ ครับผม
เราก็เลยได้ทางเลือกการ Delivery การที่เข้าถึงลูกค้าในระบบออนไลน์ก็ง่ายขึ้นเช่นลูกค้าบางคนอยู่จากที่นี่10
อืม ใช่ใช่ใช่
กิโล เขาไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์มานะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เขาแค่เข้าแอปแล้วก็สั่ง
เออจริงพี่ว่าผมอยู่ในมออย่างเงี้ยเนาะ
มันก็สะดวกแล้วเราก็บวกราคาขึ้นแค่10
อืม
บาท
อ๋อแต่ปริมาณเหมือนมากินที่ร้านเลย
เหมือนที่ร้านทุกอย่างเราบอกลูกค้าว่าเราขอบวกเพิ่ม10 บาท
อืม
เพื่อไม่ให้ลูกค้ากระทบมาก
อ๋อแล้วลูกค้าจะได้กินเหมือนมานั่งกินที่ร้านเลย
แน่นอนนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้ยังไงขอบคุณพี่เล่มากนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะพี่นะ
แน่นอนแน่นอนครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ร้านนี้นะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 โมงจนถึงทุ่มครึ่ง แล้วจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าร้านปิด
นะฮะ
แต่ว่าใครอยู่ที่บ้านวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสามารถสั่ง Delivery ได้ทุกแอปเลย เพราะว่าพี่เขามีให้คุณทานทุกแอปค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากจะมีบะหมี่แล้วเกี๊ยวแล้วลูกชิ้นแล้วนี่ค่ะ เมนู น้ำก็มีค่ะ เก๊กฮวยกระเจี๊ยบ ที่เขาบอกว่าทำเองนะคะ แล้วก็เด็ดที่สุดเลยก็คือน้ำชา
อันนี้เด็ดมากจริงๆครับมาทุกครั้งต้องกินบางทีขี่รถมาเราขอพี่เขากินน้ำชาเฉยๆก็มีนะฮะเพราะอร่อยมากจริงหอมมากโอ้โห
ทุกอย่างหอมมากเลยน้ำอ่ะ
และอย่างที่บอกไปสั่งได้ทุกแอปถ้ากลัวไม่มีที่จอดรถสั่งในแอป Delivery ได้เลย
แล้วก็นอกจากจะสามารถทานที่ร้านสั่ง Delivery ได้แล้ว ทางร้านยังรับจัดนอกสถานที่นะคะ แต่ว่ากรุณาโทรมาก่อนเนาะ
ต้องลองจริงๆในรูจริงๆ WHOZAAB แซบในรูรูที่คุณต้องมาลอง ปาดดูขนาดผ่าครึ่งมาแล้วเนี่ย โอ้โห ปาดแซ่บครับ สุดยอดสมกับที่เปิดมา50 ปี